อยากบอกครับ โรตีอร่อยมาก แป้งโรตีอร่อยมาก ทำร้อนๆกรอบๆนอกนุ่มใน ยอด มาสุดๆ เขียวหวานก็กำลังดีครับไม่เผ็ดมาก นี่ครับโรตีหมดก่อนแน่เลย ต่อด้วยข้าว สวยร้อนๆจานหนึ่ง เรามาสั่งดูกันนะครับ ในเมนูหน้า สปาเกตตี้ ไข่ทรัฟเฟิล coming soon GooDy confirm กันนะครับ อร่อยมาก เมนูนี้ โรตีแกงเขียวหวาน by สเต็กทูเดย์บางบอนห้าซอยห้า ขอบคุณมากกันนะครับ